สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวัน อาทิตย์นะครับที่สิบเก้านะฮะวันนี้เป็นวันโกนนะครับมีฤกษ์งามยามดีดังนี้ครับเรื่องแรกครับเรื่องของการเสื้อผ้าใหม่นะฮะ ทำสวยทำหล่ออ่าบางคนแหมวันอาทิตย์พอดีนะ จะแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่นะครับ ดัดและตัดผมดัดผมทำสีผมใหม่นะครับแต่งหน้าก็ได้นะฮะหรือว่าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่นะฮะเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามได้หรือว่าจะซื้อของที่มีค่ามีราคานะครับราคาสูงๆราคาแพงๆนะฮะบางทีเราก็ ไม่อยากได้ของที่มันแบบ ชำรุดเนาะซื้อใหม่มานะฮะของใหม่ๆก็เนี่ยฮะซื้อวันนี้ได้นะครับก็จะได้ของที่ดีราคาที่โอเคแล้วก็ทนนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็พอใจนะครับไม่ต้องไปเคลมไวเกินอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เรื่องของ บ้านนะครับ บางคนอยากจะ ตัดสินใจซื้อของ เข้าบ้านนะสำคัญสำคัญนะฮะซื้อทีวีซื้อตู้เย็นซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานานะครับที่มันพอจะมีราคาสูงนะฮะต้องบอกว่าพอมีราคาสูงสำหรับใครบางคนนะบางคนเขาโอ้โหแบบ รวยมากๆเขาก็จะดูโอ้ยธรรมดาเองนะฮะเอาตามที่เรารู้สึกนะครับว่าเออของมีค่าของเราคืออะไรนะครับเนี่ยก็ได้ซื้อสิ่งเหล่านั้นได้นะฮะโอเคเนาะประการต่อมาครับ เรื่องของ รถนะฮะ บางคนจะเอารถเข้าศูนย์เอารถเข้าอู่ล้างรถก็ได้อ่าเรียกว่าทำฮวงจุ้ยนะครับหรือว่า ตกแต่งรถใหม่ก็ได้นะฮะจัดฮวงจุ้ยบ้านก็ได้นะครับบางคนตั้งใจจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับบ้านหรือรถก็ได้นะครับจะซื้อไม่ซื้อดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยครับคือเรื่องที่ใช้ได้นะฮะแล้วก็เรื่องงานนะครับไม่เป็นไรหลายเรื่องนะ ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวข้องการงานนะครับ บางคนไม่ได้ทำงานแหละแต่ว่า ตัดสินใจจะอยู่ต่อดีหรือลาออกดี หรือจะ มีโปรเจกต์หรือจะหางานอะไรพิเศษดีนะฮะบางคนจะค้าขายดีหรือเปล่าคือมีไอเดียอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานก็สามารถทำได้นะครับทีนี้ มันก็ต้องมีเรื่องที่ต้องระวังนิดนึงครับในช่วงวันนี้นะฮะ ระวังเรื่องของคนนะครับ เอาเปรียบหรือหรือว่า หาเรื่องกับเรานะครับวันนี้มีเรื่องของคนที่ทำให้เราอารมณ์เสียก็อย่าเพิ่งร้อนใจไปนะฮะโอเคนะครับ เออจริงๆนะพูดถึงฤกษ์เกี่ยวข้องกับ บ้านและรถนะฮะ มันก็สามารถที่จะใช้ใน การคุยเจรจาได้นะฮะบางคนซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับก็เลือกวันที่จะนัดลูกค้ามาดูนะครับก็ได้นะฮะ จริงๆมันก็มีเรื่องงามยามดีเขาก็ใช้กันนะฮะในเรื่องของการ เอาคนมาดูบ้านนะครับแล้วก็ทำสัญญานะครับ มันจะได้มีปัญหานะฮะประมาณนี้นะโอเคครับต่อมาฮะเรื่องของ เลขและสีมงคลนะครับแล้วก็ซ้ายขวานะฮะอ่าเรื่องของเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีฮะคือเลขเก้านะครับเริ่มที่เก้านะฮะต่อมาที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือเลขเจ็ดนะครับต่อมาคือเลขสี่เลขสุดท้ายคือเลขสองนะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับหรือว่าเลี่ยงเลี่ยงนะฮะคือเลขหกนะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้สีแรกคือสีเหลืองนะฮะ สีต่อมาคือสีแดงนะครับ สีต่อมาคือสีดำนะฮะสีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือสีเขียวนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆฮะคือสีฟ้านะครับสีเดียวนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ต่อมานะฮะ เรื่องของซ้ายขวาวันนี้เลือกขวานะครับขวาสักวันนึงนะครับ วันนี้ขวาดีเป็นพิเศษนะฮะประมาณนี้เนาะ เรื่องของพูดถึงเรื่องงามยามดีครับ เวลาที่คนเขาจะ เลือก เรื่องของบ้านรถนะฮะในการที่จะซื้อบ้านนะครับ บางคนเขาก็ตัดสินใจใช้วันดีๆในการตัดสินใจก็ได้นะฮะบางคนเอ๊ะ ได้ข้อมูลมาแล้วนะฮะซื้อไม่ซื้อดีหลังนี้นะฮะ เขาก็ใช้ฤกษ์ดีๆนะครับในการตัดสินใจนะครับอย่างเนี้ยวัน วันนี้นะครับ วันดีคุณก็ตัดสินใจ ข้อมูลว่า ซื้อหรือไม่ซื้อดีนะครับการตัดสินใจในวันที่มีฤกษ์ดีเนี่ยมันจะเป็นการตัดสินใจที่ ดีต่อตัวเรานะครับหรือได้ประโยชน์ต่อตัวเรามากที่สุดนะครับ ตกลงใจซื้อโอเค แปลว่าการตัดสินใจครั้งนี้ถูกต้องแล้วก็ดีในระยะยาวของเราตัดสินใจไม่ซื้อดีกว่า มันก็ดีแปลว่าถ้าซื้อเนี่ยมันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนึกออกไหมฮะนี่ครับเรื่องงามยามดีเขาใช้ในการแบบนี้ได้นะครับ มันก็สำคัญนะฮะบางคนใช้ฤกษ์ในการผ่าตัดนะฮะก็จำเป็นเพราะว่า บางทีถ้าฤกษ์ไม่ดีมันจะมีนะฮะสมัยก่อนเนี่ยผ่าตัดฤกษ์ไม่ดีนี่ ไปเลยนะครับอยู่ไม่ได้เลยนะฮะล้มหายตายจากก็มีนะฮะ บางทีมันก็จะมีเหตุปัจจัยนะครับการวินิจฉัยผิดพลาดก็มีนะฮะสมัยก่อนมีนะวินิจฉัยผิดพลาดนะครับใช้ฤกษ์ไม่ดีนะฮะมันก็มีเรื่องราวแบบนี้เยอะนะครับ เดี๋ยวหลังจะเล่าให้ฟังนะครับ การวางฤกษ์ผ่าตัดการวางฤกษ์สำคัญสำคัญนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเรื่องของความเชื่อในระดับหนึ่งด้วยนะครับไม่ใช่ว่าถ้าคุณป่วยไม่สบายหนักๆอย่าเพิ่งรีบผ่าไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะคุณก็ต้องตามหน้างานไปนะฮะคุณป่วยไม่สบายก็ต้องผ่าไปนะฮะแต่ถ้ายกตัวอย่างสุดทำศัลยกรรมนะฮะเออฤกษ์ดีๆ ตกแต่งหน้าตานะครับ มันก็จะได้โหงวเฮ้งที่เด่น โหงวเฮ้งมีเสน่ห์ โหงวเฮ้งก็เรียกว่าเรียกตังค์อ่าก็ได้นะฮะหรือว่ากระตุ้นเรื่องเงินทองได้นะครับนี่แหละคือจุดเด่นนะครับ ทำร่างกายผ่าตัดหน้าอกทำอะไรก็ตามนะฮะมันก็จะได้เลิกดีๆนะฮะมันก็เหมือนกับเสน่ห์เหมือนกับคุณเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะฮะบ้านยังเปลี่ยนฮวงจุ้ยเลยเอานั่นออกเอานี่เข้านะฮะร่างกายแล้วก็เปลี่ยนฮวงจุ้ยเหมือนกันนะฮะเอานั่นออกเอานี่เข้าฮะได้เลิกดีๆ มันก็มีสง่านะฮะทำฮวงจุ้ยดีๆเงินเข้าทำ ร่างกายหรือโหงวเฮ้งเด่นๆในวันที่ฤกษ์ดีๆมันก็มีเรื่องดีๆเข้ามานะครับโอเคนะฮะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่านี้ไหมเขาบอกโลกเราในปัจจุบันนะฮะโลกเราที่เห็นอยู่นะฮะ มันคือ อยู่ในเกมของใครสักคนหนึ่งอยู่ อ่าเรียกว่างงไหมมันหมายถึงที่เราเห็นเราเดินอยู่ปัจจุบันนะครับ มันมีทฤษฎีของฝรั่งเขาบอกนะฮะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีเลยนะสิ่งที่เห็นในปัจจุบันทั้งหมดของโลกเลยนะฮะมันเหมือนกับว่าใครนะครับที่มีวิวัฒนาการที่สูงกว่าเรานะฮะเหมือนกับเราเอาง่ายๆผมจะยกตัวอย่างเดี๋ยวพูดเดี๋ยวงงนะครับ เราเคยเล่นเกมไหมฮะ และตัวการ์ตูนในเกมทั้งหลายนะฮะนั่นนะครับ คือตัวเรานะฮะแปลว่าวิวัฒนาการของโลกในยุคจะเป็นอีกพันปีหมื่นปีนะฮะมันอาจจะสร้างโลกเสมือนมาได้นะครับแล้วปล่อยให้ตัวละคร เล่นของเขาไปเองนะฮะเขาเลยบอกว่าเออมันมีทฤษฎีหนึ่งที่จริงๆแล้วตัวเราเนี่ยที่เห็นไงครับ มันคือตัวโปรแกรมนะฮะที่ใครสักคนหนึ่งที่เขาเล่นกันอยู่นะฮะในโลกเสมือนนะครับ มันแปลกนะฟังแล้วดูเหมือนไม่น่าเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าทฤษฎีเนี้ยมันมีคนพูดถึงเยอะนะครับก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า แท้จริงแล้วเหมือนกับเราถูกขีดเส้นบางเส้นบางอย่างมาแล้วนะฮะใครควรจะมีชีวิตเป็นอย่างไรใครควรจะมีความเจริญรุ่งเรืองแค่ไหนใครจะชีวิตทั้งชาติไอตัวละครหรือว่าไอตัวถูกโปรแกรมไว้ว่าต้องตกต่ำทั้งชาติเลยถูกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไว้เหมือนไม่คนเล่นเกมอย่างเงี้ยนี่ฮะมันมีทฤษฎีนี้อยู่ มาเล่าให้ฟังนะครับ มันดูเวอร์แหละนะแต่เออมันจะได้มี เรียกว่าข้อมูลต่างๆที่ทฤษฎีเหล่านี้ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาทั่วไปนะเป็นระดับ คนเก่งๆนะฮะเขามองว่าจริงๆแล้วเราไม่มีตัวตนเราคือเกมของอาจจะมนุษย์ต่างดาวที่เล่นกับเราอยู่ก็ได้นะฮะอืม นะเล่าให้ฟังนะครับช่วงนี้นะฮะใน เรื่องของ โดยทั่วไปนะฮะสิ่งที่ผมเตือนนะฮะก็อย่างที่บอกว่าหนึ่งมิจฉาชีพสองสองฟืนไฟนะครับอะไรต่างๆนานานะฮะสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับเป็นพิเศษแล้วก็อย่างเมื่อวานนี้คุยเรื่องของความแตกนะฮะเรารู้ว่าความลับเปิดเผยนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะคงได้ข่าว คนในสังคมหรืออะไรต่างๆนานาหลุดนะครับหลุดออกมา ตัวตนแท้จริงเป็นอย่างไรหรือว่ามีอะไรที่เป็นความลับมันจะหลุดออกมาช่วงนี้บ่อยเป็นพิเศษนะฮะอันนี้ก็ต้องเตือนไว้นะครับแล้วก็ระวังช่วงนี้เชิงชู้สาวนะครับ รักสามเศร้าเราสามคนอะไรที่ปิดบังปกปิดซ่อนเร้นนะฮะมันจะหลุดออกมาได้นะครับฉะนั้นใครที่อยู่ในสถานะต่างๆนะระวังเรื่องความรักนะครับระวังปัญหาชีวิตครอบครัวนะครับดาวศุกร์กับดาวราหูโคจรสัมพันธ์กันฮะศุกร์อยู่ในเรือนอริราหูอยู่เรือนวินาศวินาศคือปกปิดซ่อนเร้นนะครับฉะนั้น ระวังปัญหาชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวครับอย่างนี้โดยรวมทั้งหมดเลยนะฮะเพราะดาวศุกร์กับราหู มันสัมพันธ์กันทุกราศีแหละนะฮะแต่ว่ามันจะโดนปริมาณมากหรือน้อยแตกต่างกันผมก็เลยเตือนนะว่าช่วงนี้ถ้าคุณ ทะเลาะกับแฟนคุณเลี่ยงอย่าเพิ่งเคลียร์นะฮะเอาจริงๆเดือนนี้นะอย่าเพิ่งรีบเคลียร์ ทุกอยู่อยู่นะฮะแฟนบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ว่างไหมเดี๋ยวคุยอะไรกันหน่อยมีเรื่องสำคัญจะคุยนะมาจับเข่าคุยบางเรื่องไงสิอะไรเงี้ยคุณฟังรู้สึกไงพยายามไม่ว่างนะอืมนี่แหละเพราะฉะนั้นให้มันพ้นพ้นเดือนนี้ก่อนเพราะว่ามุมดาวจะโดนหนึ่งไล่เบี้ยสองความแตกดวงด้วยนะฮะแล้วก็ ปัญหาชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนะฮะถ้าตกลงอะไรกันในช่วงเดือนนี้โอกาสที่จะจบ ไม่สวยอ่าหรือว่าเลิกลาหย่าร้างมันก็สูงมากกว่าที่จะอยู่ด้วยกันนะครับผมก็เลยเตือนว่าช่วงนี้ดาวไม่ค่อยสวยในเรื่องการเคลียร์เรื่องความรักเคลียร์เรื่องครอบครัวนะฮะก็เล่าให้ฟังฉะนั้น บางคู่เขาแบบ อยากจบอยากจบก็ต้องคุยกันเดือนนี้นะฮะแต่ถ้าไม่อยากจบหรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่อึดอัดใจไม่สบายใจกันมานานแล้วนะฮะแล้วอยากจะเคลียร์ให้สบายใจ มันจะจบไม่สวยนะครับพอเห็นภาพนะโอเคนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องต่างๆนะฮะทุกเรื่องนะครับในโลกใบนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องๆไปนะฮะและอะไรที่เป็นดวงชะตาที่ต้องเตือนต้องระวังแล้วก็ต้องดูแลพิเศษเราจะได้มีสติ กำลังจะคุยกำลังจะเคลียร์โอ้โอ้เบรกไว้ก่อนดีกว่าอ่าอย่างเงี้ยนะครับคุยเรื่องทั่วๆไปคุยเรื่องชิวๆคุยเรื่องสบายๆใจเอาไว้ก่อนนะครับ โอเคนะ วันนี้ใจเย็นๆนะฮะวันนี้วันโกนนะครับ วันโกนอารมณ์หงุดหงิดง่ายงุ่นง่านวุ่นวายวุ่นวือนะฮะ แล้วก็อีกวันนึงก็เป็นวันพระก็คล้ายๆกันนะฮะอารมณ์จะแปรปรวนเป็นพิเศษดูแลกายใจตัวเราแล้วก็ให้อภัยคนรอบข้างที่พูดหรือทำไม่ดีกับเราบ่อยๆหน่อยนะครับจะได้ไม่มีเรื่องนะมาแล้วครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่ ได้พบได้เจอกันทุกวันนะครับไปแล้วฮะมีความสุขมากครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีตุลฮะพิจิกแล้วก็ธนูนะครับชาวราศีตุลเนี่ยวันนี้มีกลุ่มดาวหนึ่งนะฮะกลุ่มดาวนี่มันมีอานุภาพนะครับในการที่จะให้อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะต้องดูว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับแล้ววันนี้กลุ่มดาวกลุ่มนี้มันไปอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับ ก็แปลว่าถ้าใครที่จะคุยธุรกิจธุรกรรมต่างๆนานาโอกาสสำเร็จมีสูงใครที่ค้าขายวันนี้คุณอาจจะทำการตลาดกันนะฮะหรือว่าหาวิธีทำกำไรพิเศษพิเศษหรือจะเก็บตังค์กันนะครับก็จะสำเร็จเออก็น่าสนใจนะครับจังหวะชีวิตครับในช่วงนี้ เรียกว่า มุมดาวมันเด่นเรื่องเงินทองและผลประโยชน์นะครับแม้แต่ว่าการซื้อของก็ได้ประโยชน์นะฮะ บางที เราไม่ใช่ว่าต้องรับเงินอย่างเดียวเพราะว่าเราไม่ได้ค้าขายถูกไหมฮะถือว่าเราอยากซื้อของแล้วก็อยากได้ของที่ดีราคาที่เราพึงพอใจหรือว่าในร้านที่เราเออมีของแถมอะไรเงี้ยนะฮะแสดงว่าวันนี้จุดเด่นคือเรื่องเงินนะครับไม่ว่าจะรับหรือว่าใช้นะครับแฮปปี้มีความสุขดีนะฮะประการต่อมานะครับมุมดาวถ้าใครที่ทำงานนะครับวันนี้งานเป็นงานเดิมๆแล้วก็ เรียกว่างานบางอย่างมันเสียหายหรือใครที่คนอื่นคนอื่นที่เขาทำแล้วงานไม่ราบรื่นแล้วเราก็ต้องไปช่วยเหลือดูแลแล้วก็แก้ปัญหานะครับนี่คือ เรื่องที่ต้องเจอนะครับ จังหวะชีวิตนะฮะในระยะนี้ถ้าสมมติว่าเราตั้งใจจะเดินทางไปไหนมาไหนหรือตั้งใจจะทำอะไรก็ตามนะครับดวงมันสำเร็จนะครับบางทีมันมีอย่างหนึ่งคือสมมตินะว่าเราอยากจะเดินทางไปที่ใดนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเงินทองเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือเกี่ยวข้องกับอะไรที่มีเป้าหมายที่เราต้องไปนะฮะสำเร็จนะครับเออวันนี้วันดีนะคนราศีตุลอยากทำอะไรรีบทำนะครับ ดาวพระศุกร์คือดาวประจำตัวของเราครับโคจรอยู่ตำแหน่งวินาศนะครับช่วงนี้มันมี ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแผนเป็นระยะระยะนั่นเองนะครับช่วงนี้ต้องเตือนไว้ก่อนว่าเออบางทีนะเราตั้งใจจะทำนู่นทำนี่อยู่ๆก็เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น เรื่องที่โดยทั่วไปไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วงนะครับสรุปวันนี้เรื่องงานทำอะไรก็ตามสำเร็จได้ด้วยดีอุปสรรคมาตามปกติแล้วก็ระวังคนจะทำให้เราโมโหหรือว่าปวดหัวหรือว่าปั่นหัวหรือว่าทำให้หัวร้อนนะฮะโอเคนะ แล้วก็การใช้เงินช่วงนี้หมุนเงินได้ทันเวลาข้อดีคือหมุนเงินทันเวลาได้ซื้อของที่ถูกใจได้ของที่ดีราคาที่เราพึงพอใจถ้าค้าขายขายดีมีกำไรพิเศษแล้วก็ช่วงนี้ถ้าอ๋ออีกอย่างนึงคือคนเดือดร้อนจะขอให้เราช่วยนะครับจะให้เราไปช่วยนะฮะโอเคต่อมาความรักนะครับทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้เป็นวันที่มีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับตัวติดกันหรือว่าไปไหนบางทีอยู่คนละที่ก็อาจจะใช้โซเชียลในการคุยกันเป็นพิเศษเพราะว่าความรักวันนี้ครับ พึ่งพาได้หรือว่าตั้งใจจะทำอะไรเป็นพิเศษก็สำเร็จนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับร้อนในปวดหัวเจ็บคอให้นี่ทำไมสวระวังไข้หวัด หรือว่าไข้หวัดใหญ่นะครับรวมถึงเรื่องของการเหนื่อยง่ายช่วงนี้เหนื่อยง่ายครับทำอะไรก็ เผื่อๆนะครับอารมณ์แล้วก็ร่างกายด้วยนะครับเดี๋ยวป่วยไม่สบายได้นะฮะประการต่อมาครับ พิจิกพิจิกนะครับพิจิกที่ไม่ใช่พิจิตรช่วงนี้นะครับมุมดาวอาทิตย์ดาวอังคารนะครับแล้วก็ดาวพุธโคจรทับนะครับอันนี้ผมพูดเสมอเพราะว่าดาวมันเด่นนะฮะเด่นในรูปแบบอะไรก็ตามวันนี้ถึงที่คุณอยากทำทำได้ลุยเต็มที่โอกาสที่จะไปไหนหรือทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญจะสำเร็จมีดวงเกี่ยวข้องเรื่องการเจรจาเรื่องการพูดคุยสำเร็จอารมณ์ร้อนนะครับช่วงนี้อารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ไวช่วงนี้ระวังอารมณ์นะขึ้นขึ้นลงลงกันนะฮะ เลยทำให้ อารมณ์มันอาจจะหงุดหงิดแปรปรวนนะครับวันนี้ต้องใจนิ่งๆใจเย็นๆนะครับ ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ช่างมันนะโอเคนะพยายามอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะมากเกินนะฮะเพราะว่ามุมดาวมันยังมีคนอาจจะผิดนัดผิดสัญญาหรือว่าพูดอะไรไม่เป็นคำพูดนะครับมันก็จะมีเหตุปัญหาเรื่องคนด้วยนะครับโอเคนะโดยรวมแล้วเรื่องงานหรือภารกิจต่างๆวันนี้ถือว่าสำเร็จแต่ว่าไม่ราบรื่นนะฮะก็แปลว่าอาจจะมีเรื่องติดติดขัดขัดอะไรบ้างแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วฮะก็จะแก้ปัญหาทุกเรื่องได้นะครับก็ถือว่าตัวนี้โอเคนะครับประการต่อมาครับพื้นดวงท่านที่ตั้งใจนะฮะอยากจะเดินทางไปไหนทำกิจกรรมอะไรสำคัญสำคัญครับอันนี้ผมก็บอกแล้วว่าโอเคนะดวงเด่นในเรื่องของการทำงานการหาตังค์ การโน้มน้าวใจใครนะครับหรือจะซื้อของอะไรที่สำคัญสำคัญสำเร็จนะฮะ จุดเด่นคือช่วงนี้ ไอเดียดีความพยายามดีปากดีช่วงนี้ปากแรงนะฮะคุยกับใครที่ทะเลาะเบาะแว้งใครได้ง่ายหรือบางทีพูดแล้วเราก็ไม่ได้ คิดว่าเขาจะ ต้องแบบซีเรียสขนาดนั้นนะฮะเนี่ยเราระวังปากเลยนะครับ ระวังดีๆนะฮะ พูดอะไรบางทีเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่อง น่ากลัวหรือเรื่องใหญ่แต่คนฟังเขาทำไมเขารู้สึกเครียดนะครับฉะนั้นระวังตีด้วยนะครับโอเคครับต่อมามุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของคนนะครับระยะเนี้ยมีดวงปัญหาเรื่องคนนะครับอาจจะมีใคร พูดไม่เข้าหูหรือว่าทำให้เราหงุดหงิดใจนะครับหรือว่าสร้างปัญหาจุกจิกใจนะครับแล้วก็ใช้ตังไปกับคนในครอบครัวเยอะมีดวงเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อของส่วนตัวช่วงนี้ระวังคนเอาเปรียบแล้วก็หงุดหงิดกับคนรอบข้างนะครับบางทีคนรอบข้างหรือว่า บ้านข้างๆนะครับอะไรก็ได้นะฮะที่อยู่ข้างๆนะฮะนี่แหละจะสร้างปัญหานะครับถ้าทำงานก็โต๊ะข้างๆยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะเนี่ยคือหรือคนที่ต้องทำงานร่วมด้วยนะครับวันนี้จะหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องคนเล็กน้อยนะฮะประการต่อมา ดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้ความรักเด่นเด่นเลยนะฮะ รู้สึกดีกับใครให้คุยนะครับ โอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ช่วงนี้คำพูดวาจาไวกล้าที่จะพูดนะครับช่วงนี้แต่บางคนแบบใครที่แบบเหนียมอายนะครับไม่ค่อยอยากคุยรู้สึกแบบไม่ค่อยหรือไม่อยากเกรงใจไม่ต้องฮะช่วงนี้ดวงเด่นนะครับโอกาสพูดคุยแล้วสำเร็จมีกล้าที่จะคุยตรงๆไปตรงมาอะไรอย่างนี้นะครับกล้าที่จะถามอะไรอย่างนี้นะฉะนั้นความรักช่วงนี้มีความกล้าพิเศษมีอะไรก็ให้คุยตรงๆได้นะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ เวลามีเขาเรียกว่าเวลามีให้กันน้อยลงนะฮะหรืออาจจะมีเรื่องยุ่งๆนะครับมีเหตุปัจจัยเรื่องยุ่งๆที่ทำให้ต้องทำอะไรเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะ เหมือนกับอยู่ด้วยกันแต่ว่าเวลาให้กันน้อยลงก็ต่างคนต่างยุ่งๆกับภารกิจส่วนตัวนะครับบางคนอาจจะยุ่งกดนู่นกดนี่อะไรฮะต่างคนต่างอยู่คนละมุมบ้านนะฮะฉะนั้นวันนี้พยายามวางของดีๆแล้วก็ มีกิจกรรมอะไรทำด้วยกันโดยที่ไม่ต้องมีโซเชียลมาข้องเกี่ยวก็ดีนะครับนี่คือจุดเด่นเลยนะฮะพยายามเน้นๆหน่อยเพราะว่าผมมองว่าตัวเราหรือตัวเขาเนี่ยมีความเครียดวิตกกังวลนะครับฉะนั้นมีอะไรคุยกันปรึกษาหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกันดีเป็นพิเศษนะครับโอเคนะแล้วก็ประการต่อมาครับ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ระวังเรื่องของร้อนใน เจ็บคอแล้วก็กรดไหลย้อนท่านนโยบายสวครับมีการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ช่วงนี้ระวังเรื่องของท้องผูกท้องเสียฮะร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวนะครับดูแลดีๆนะร่างกายมันแปลกๆนะครับเป็นห่วงนะฮะ ต่อมาครับชาวราศีธนูครับกิจกรรมธนู เด่นเลยแหละนะวันนี้ธนูมีความสำเร็จนะครับในสิ่งที่ทำจะเดินทางหรือวางแผนบางคนไม่ได้เดินทางไปไหนนะฮะแต่ว่าอยู่บ้านเฉยๆเลย แต่ว่ามีอะไรที่ต้องทำในบ้านนะครับ ก็ทำได้ดีนะฮะ ช่วงนี้ มีความสุขนะครับในสิ่งที่ทำนะครับ อาจจะได้ของดีๆมีคนเอาใจหรือว่ามีคนชวนไปเที่ยวหรืออะไรก็ตามนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่มีอะไรกุ๊กกิ๊กนะฮะที่สบายใจนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะแต่มันก็จะมีแต่นะถ้าแต่เมื่อไหร่เพราะว่ามันต้องมีอะไรที่มันสวนทางอารมณ์นิดหนึ่งก็มีนะฮะช่วงนี้ระวังเรื่องการหมุนเงินใช้เงินครับ ใช้เงินเยอะอย่างที่สองครับระวังข้าวของเครื่องใช้ครับบางอย่างมันเสียมันหายมันพังก็ต้องมาซื้อหรือซ่อมนะครับอย่างที่สามครับช่วงนี้ มันมีอย่างนะฮะคือคนในบ้านนะครับ จะทำให้เราหงุดหงิดนะฮะหรือบางทีอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือพรรคพวกเพื่อนฝูงนะฮะคุยคุยมาแล้วทำให้เราหงุดหงิดครับก็ใจเย็นๆแล้วกันนะฮะ คนนี่แหละถ้าจะสร้างปัญหาแต่การเดินทางการงานหรือภารกิจที่ทำหรือจะไปช้อปปิ้งอะไรก็ตามโอเค happy มีความสุขนะฮะแต่คนจะทำให้เราหงุดหงิดแค่นั้นเองนะครับโอเคนะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการเงินครับใครค้าขายวันนี้ขายดีนะฮะมีโอกาสทำกำไรพิเศษเลยแหละแล้วก็ได้ซื้อในสิ่งที่ต้องการเลยแหละนะครับฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเงินทองก็ถือว่าน่าพอใจถึงค้าขายก็ได้เงินเข้ามาดีถึงไม่ได้ค้าขายแต่จะซื้อ ก็ได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจราคาถูกเลยนะหรือว่าได้ของที่เราอยากได้มานานอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวมันเด่นนะครับในเรื่องของ เงินนะหรือว่าของใช้หรือว่าการจับจ่ายใช้สอยหรือแม้แต่การขายนะครับนี่จุดเด่นนะฮะอุปสรรคมีตามปกตินะฮะ เรื่องคนเรื่องอะไรก็ตามมีตามปกติแต่ว่าโดยรวมแล้วมันมีข่าวดีๆ ในวันนี้นะครับมากกว่าไม่ดีนะครับ แต่ระวังเรื่องของคนเลื่อนนัดผิดนัดนะครับคุณจะเจอการถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะฮะโอเคเนาะผมวกมาเรื่องของความรักนิดนึงฮะเดี๋ยวต้องเตือนว่าระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับโอเคมาดูสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้มีการปวดหัวไมเกรนร้อนในฮันนิตไวซาวครับเจ็บคอแล้วก็เหนื่อยง่ายนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงคือร่างกายมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับคราวนี้ผมวกมานะครับย้อนมานิดนึงนะฮะมาดูเรื่องของเงินนะครับเดี๋ยวจะลืมว่าระยะนี้ถ้าขายค้าขายระวังลูกน้องบริวารทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วก็ทำให้เสียกำไรนะครับหรือแม้แต่ถ้าใครไม่ได้ค้าขายนะครับมันมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว มารัวๆมาพร้อมๆกันมันจะทำให้ เสียหายได้นะฮะใน เออแต่ต้องเตือนนะผมลืมว่าข้าวของเครื่องใช้ช่วงนี้มันจะมีบางอย่างที่เสียหรือพังหรือหายนะฮะคุณเอาของสำคัญมีค่าไปนอกบ้านนี่ระวังนะฮะมันหายใจหายเลยนะเออเนี่ยต้องระวังดีๆดูดีๆว่าอะไรที่มันสำคัญก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปนะฮะแล้วก็ถ้าต้องออกไปข้างนอกก็ตรวจตาดูดีๆครับมันจะมีของบางอย่างที่มันหรือว่าลืมอะไรก็ไงบางอย่างได้นะครับนี่คือสิ่งที่เดี๋ยวลืมเตือนนะครับโอเคนะ แล้วก็เติมอีกนิดนึงนะครับ พอมาดูเรื่องความรักคนโสดนะครับ แม่มันตรงกับคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับ ระมัดระวังดีๆนะฮะบางทีเข้ามาแบบเนียนๆนะฮะเข้ามาแบบ ไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับอยู่ๆอ่ะมีคู่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับโอเคนะฮะ เออเหนื่อยเหมือนกันนะว่าไปเป็นธนูนะครับดวงมัน ก็เรียกเหมือนกับสามวันดีสี่วันไข้เหมือนกันฮะ ดีก็ดีได้ไม่นาน แล้วก็มีเรื่องวุ่นวายนะครับโอเคต่อมาครับมาดูบทสรุปฮะคนราศีตุลครับเสน่ห์ราศีตุลเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีเข้มๆโงเ่เฮงเด่นไปหน้าครับวันนี้ต้องแบบดูแต่งหน้าอ่อนๆนะครับเสื้อเข้มๆได้แล้วก็แต่งหน้าอ่อนๆแต่งหน้าสบายๆแต่งหน้าแบบเหมือนกับ ออยู่บ้านนะครับก็ได้หรือว่าแต่งหน้าแบบออกไป ข้างนอกบ้านแป๊บเดียวอะไรเงี้ยนะฮะประมาณนี้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของการงานครับภารกิจต่างๆนะครับวันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีในการจัดการเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาหรือว่าการทำอะไรที่พิเศษพิเศษนะครับดวงเด่นนะครับ ว่าไปนะคนราศีตุลนะครับ มันมีมุมดาวเกี่ยวข้องกับเงินทองเด่นนะฮะเพราะว่าแปลว่าถ้าคุณจะคุยเรื่องธุรกิจธุรกรรม หรือจะซื้อของหรือถ้าจะขายของนะฮะวันนี้มีมีลุ้นนะครับมีลุ้นทำและสำเร็จนะครับ แต่ดาวศุกร์ช่วงนี้โคจรวินาศ ทำอะไรช่วงนี้ก็มันขี้หลงขี้ลืมอย่างแรกแล้วก็อย่างที่สองคือระวังปัญหาชีวิตคู่นะฮะระวังรักสามเศร้าเราสามคนหน่อยนะครับในช่วงนี้อาจจะมีใครมารบกวนใจเราได้นะครับโอเคเนาะประการต่อมาครับ คนราศีพิจิกครับ เรื่องของเสน่ห์พิจิกเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นลายลาย ลายทางลายขวางลายทางลายการ์ตูนลายโลโก้ลายอะไรก็ได้นะฮะเอาตามสะดวกนะครับ แล้วก็ใบหน้าวันนี้แต่งหน้าแบบสดใสนะฮะแต่งไงก็ได้ให้สดใสนะครับ ดูยังไงนะผมว่าเชื่อว่าคนที่แต่งหน้าแต่งเป็นนะครับถ้าให้โจทย์ว่าแต่งหน้าแบบสดใสนะครับโอเคนะร่างกายกลิ่นหอมเลยนะแล้วก็กิจกรรมภารกิจวันนี้พิจิกเนี่ยเป็นวันที่เด่นในเรื่องการจัดการเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาการเจรจาแต่ว่าอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ไวต้องระวังคำพูดวาจานะผมเตือนจริงๆนะฮะนี่เตือนย้ำแทบทุกวันเลย ระวังคำพูดวาจาทำให้เราเสียหายได้หรือว่าทำให้เรา ใครที่แบบมาทำมาปั่นหัวเราเราพูดนะครับทิ่มแทงเขาเก่งฉะนั้นช่วงนี้พยายามถ้าต้องพูดถึงใครนะครับหรือพูดกับใครที่ทำให้เขาเดือดร้อนใจเลี่ยงพูดนะครับโอเคนะรวมถึงแฟนก็อย่าทะเลาะกับแฟนนะครับโอเคนะฮะ มาแล้วครับต่อมา ราศีธนูครับเสน่ห์ธนูเสื้อผ้านะครับ วันนี้นะก็เรียกว่าเน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้นะครับแต่งหน้าก็แต่งแบบสดใสด้วยนะครับเบอร์วันนี้ แบบโอ้แต่ไม่ต้องแบบแหมสีเป็นลูกกวาดลูกอมนะครับไม่ต้องแบบเขียวฟ้าชมพูเหลืองนะฮะไม่ต้องครับไปกระบวนการห้าสีเอาแค่ดูสดใสสบายๆทั่วไปนะครับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทั่วไปด้วยแล้วก็แต่งหน้าแบบสดใสนะครับทีนี้มาดูนิดนึงครับคนราศีธนูช่วงนี้ ต้องบอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแผนนะครับถ้าคุณตั้งใจจะไปที่ไหนอ่ะอยู่ๆเปลี่ยนไปที่นี่แทนอ่าหรือว่าตั้งใจจะเจอใครอาจเจอคนเลื่อนนัดผิดนะต้องไปเจอคนอื่นแทนหรือว่าอาจจะมีเหตุให้ กับหงุดหงิดกับคนที่ไม่ตรงเวลาอะไรนี้นะครับนี่คือเรื่องที่ต้องระวังแล้วก็อีกอย่างครับระยะนี้มันมีข้าวของเครื่องใช้บางอย่างมันเสียมันพังนะครับต้องระวังดีๆนะฮะมันมีดวงเสียตังค์อีกแล้วนะครับนี่คือจุดเด่นเลยนะแล้วก็สำคัญอีกอย่างคือคนราศีธนูครับช่วงนี้ มันมีดาวนะครับดาวพระศุกร์โคจรอยู่ตำแหน่งการงานนะครับ วันนี้ถ้าใครทำงานถามว่าราบรื่นไหมก็ราบรื่นในระดับหนึ่งแต่ว่ามันมีคนหมกเม็ดนะครับมีปัญหาที่ซุกไว้นะครับเนี่ยคือมันทำให้เราปวดหัวเมื่อไหร่ที่เราเริ่มทำงานหรือว่าสัปดาห์ถัดไป เราต้องเตรียมเอา ปัญหามาลื้อมาแล้วก็มาแก้ปัญหาด้วยนะครับอะไรที่คาราคาซังรีบเคลียร์จบนะฮะกับธนูนะครับอย่างที่บอกว่าดาวศุกร์โคจรอยู่ตำแหน่งการ เรียกว่าการงานนะครับมันมีโชคเรื่องงานมีข่าวดีๆเรื่องงานนะครับหรือว่าภารกิจที่ทำอะไรก็ตามที่ทำมันจะมีคนอำนวยความสะดวกให้นะครับหรือว่าเอื้อเฟื้อในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือภารกิจอื่นๆนะฮะจะเที่ยวจะอะไรก็ตามนะฮะมีคนช่วยเหลือมีคนให้ข้อมูลมีคน เรียกว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนนะครับมีคนช่วยเหลือในนาทีสุดท้ายเสมอนะครับโอเคนะผมพยายามจะอธิบายว่าคนธนูช่วงนี้ดวงมันเด่นเรื่องคนเมตตาหรือ คนคอยแก้ปัญหาในบางเรื่องให้เราได้นะครับโอเคนะฮะ ก็จบครับขอบคุณที่ตามนะครับ เช่นเดิมถ้าที่ฟังกลางคืนก็ หลับฝันดีนะครับส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นครับก็ทำอะไรให้สำเร็จเดินทางปลอดภัยมีเรื่องดีๆมีเรื่องสำคัญสำคัญแล้วก็สำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้ต่อสวัสดีครับ